สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เช้านี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นรอบเช้าค่ะ หุ้นรอบเช้าวันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่นิเคอิเช้าค่ะ นิเคอิเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่ห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่ห้าค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นจีนเช้าค่ะ หุ้นจีนเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่เจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่เจ็ดค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นห้างเสงเช้าค่ะ หุ้นห้างเสงเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าสองค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ เช้านี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ